ฉันบ่รู้ฉันนอนนะ
ฉันไม่รู้ฉันนอนนา
พี่น้อง อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ต้อนรับผ้าป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
วันนี้มางานผ้าป่า มาเฮ็ดหยังแน่ล่ะ มามัดหมอน มามัดหยังซอยนี่เด้อพะนะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ
มาเด้อ เอาบุญบ้านหัวช้างจ้า สวยสวย อันนี้ตำลาว ตำไทยได้หมด ว่าแต่ว่าเม็ดมันออกนะจ๊ะ เม็ด
เป็นไรหรอก เดี๋ยวยาใช่ไหม เป็นยา
อันใหญ่ๆ นี่ตำแซ่บเนาะ
ค่ะพี่น้อง กิจกรรมแม่ครัวค่ะ
เพิ่นเก็บเงิน
อันนี้แม่ครัว
ใหญ่อยู่ดื้อ อันนี้เพิ่นก็แม่บอกกันเนาะ เพิ่นก็แม่บอกกันเนาะว่า
แม่ครัว
ว่าเอาอีปูดองมาแล้วว่าดมเบิ่งแน่ปะนะ บัดนี้ก็เลยปานมาคุยดมก็ว่ามันคือบ่เหม็นใหญ่ปะนะ
อย่าเดี๋ยว อย่าเดี๋ยว
กำลังปะได้อยากหัว
ม่วนค่ะพี่น้อง
ไปแม่ใหญ่ไปทดสอบไป
ข่อยสิเอามาอยู่ อันนี้เขาบ่ได้แช่ตู้เย็น
เอาขวาก่อนก็ได้ตัวเอ้ย
ไปทดสอบเบิ่งว่ามันเป็นจังได
แม่ครัวค่ะพี่น้อง แม่ครัวค่ะ
บ่ค่ะ มันเหม็นแฮง ข่อยก็สิเอามาใหม่ตู้เย็น